ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง กำลังพลจิตอาสาและสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ค่ะ ลงพื้นที่ไปที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดลำปางที่อำเภอเมืองค่ะ เพื่อมอบความสุขและกำลังใจให้กับนักเรียนพิเศษที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ นำผ้าห่มกันหนาวขนมนมและน้ำผลไม้ไปมอบให้เด็กๆ พร้อมกับจัดการแสดงดนตรีจากหมวดดุริยางค์บรรเลงเสียงดนตรีเพื่อช่วยเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์ให้กับน้องๆเหล่านี้ค่ะ ซึ่งเป็นการช่วยเติมเต็มบรรยากาศให้เต็มไปด้วยความอบอุ่น เสียงหัวเราะสร้างความสุขให้เด็กๆได้เป็นอย่างมากเลยค่ะ ทั้งนี้มณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง มุ่งให้การช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเด็กพิเศษ และเปิดโอกาสให้ทุกคนได้รับความเท่าเทียมในการพัฒนาและการดูแลจากสังคม พร้อมเดินหน้าสร้างความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อให้เด็กพิเศษในจังหวัดลำปาง ได้รับทั้งโอกาสความรักและการดูแลที่ดีที่สุดอย่างต่อเนื่องค่ะ